เดี๋ยวครูเจี๊ยบวันนี้ครูเจี๊ยบจะเข้าเรื่องของมูเตลูค่ะ มูยังไงนะคะ กับบ้านที่เข้ามาทำรีโนเวทกับมูยังไงนะคะ ให้บ้านขายได้ เพราะมีคนถามเหมือนกันว่าครูเจี๊ยบทำยังไงอะทำบ้านขายเดือนสิบเอ็ดเดือนหนึ่งลูกค้าวางจองแล้ว เดือนนี้รอโอนอย่างเดียว ขายเร็วมากค่ะ แล้วลูกศิษย์บางท่านก็ที่ทำมาเรียนคอร์สไปบ้านบ้านบางหลังที่ทำไปก็ยังยังยังไม่ออก ก็เลยต้องมานั่งฟังและขยายความตรงนี้ เพราะมีคนแอบถามมาว่าครูเจี๊ยบฤกษ์ปลอดภัยคืออะไร มีคนสงสัยกันมาค่ะว่าฤกษ์ปลอดภัยคืออะไรกันเนาะอ่าเดี๋ยวจะได้ใครยังไม่เข้าเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีใครได้ยินเสียงกันบ้างไหมคะ กดไลค์กดแชร์ฝากเม้นต์ด้วยนะคะตรงนี้ อืม เข้ามาฟังครูเจี๊ยบได้แล้วติดตามช่องทางรวยด้วยอสังหาของครูเจี๊ยบได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้มีใครเข้ามากี่คนแล้วเอ่ย เปิดดูได้ไหม ทักทายกันนิดนึง อืม นะคะ อืม หรือใครที่ฟังไม่ทันยังไงอะค่ะ ก็สามารถฟังย้อนหลังกันได้นะคะ จะได้รู้ด้วยว่าวันนี้สายมูพลาดไม่ได้ค่ะ สายมู ว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ว่าตอนครูเจี๊ยบไปมูมูกันยังไง เป็นไงกันบ้างคะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวพลาดโอกาสนะคะ มองไม่เห็น อืม ค่ะ อ่า ทักทายกันนิดนึง ฤกษ์ปลอดภัยนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าฤกษ์ปลอดภัย ที่ใครๆก็อยากจะรู้นะคะ ว่า เอ๊ะ ฤกษ์ปลอดภัยเป็นฤกษ์ที่ไม่ได้ส่งเสริมแต่เป็นฤกษ์ที่จำเป็นนะคะ การรีโนเวทบ้านเนี่ยค่ะในหนึ่งปีเนี่ยใช้เพียงได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะใช้ราดน้ำห้าขันหรือห้าแก้วเนี่ยค่ะ กระทบสิ่งใดๆที่เป็นจุดแรกก่อนในการรีโนเวทบ้านนะคะ อืม ถามว่าเลิกเลิกปลอดภัยหรือเขาเรียกว่าฤกษ์มหาเทพสี่ทิศนะคะ ภาษาจีนเขาเรียกว่าเซียงใต้เทียงองหยิกนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นฤกษ์ที่ว่าทำครั้งที่สองไม่ได้นะคะ แล้วเวลาเข้ารีโนเวทบ้านนะคะ ห้ามหยุดทำบ้านเกินเจ็ดวันนะคะ จะไม่จะเป็นการไม่ดี เพราะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องกัน ห้ามหยุดเกินเจ็ดวัน อย่างนั้นเวลาช่างเข้ามาทำอะค่ะ อยากให้บ้านรีโนเวทแล้วไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆ ต้องทำติดต่อกันนะคะ ถามว่าฤกษ์ปลอดภัยเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกคนทุกทิศนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะใช้ก็คือน้ำห้าแก้วนะคะ ราดในจุดที่จะกระทบในการรีโนเวทบ้านจุดแรก ถ้ายังไม่รู้ว่าจุดนั้นจะเป็นจุดแรกหรือเปล่า ก็ราดลงไปแล้วอาจจะใช้ อ่าเป็นประตูหรืออะไรก็แล้วแต่ซ่อมแซมตรงจุดนั้นก่อนนะคะ อืม แล้วก็ถามว่าการในการซ่อมแซมอะค่ะใช้ฤกษ์ปลอดภัยเนี้ยควรสำรวจรายการให้ทั่วบ้านก่อนนะคะเวลาซ่อมแซมทั้งหลังอะเพราะว่าอย่างเนี้ยมันฤกษ์อันเนี้ยใช้เพียงได้แค่ครั้งเดียวถ้าเกิดใช้ครั้งที่สองอะค่ะมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยฤกษ์ปลอดภัยเนี่ยค่ะสามารถลงเสาเอกได้เช่นกันสมมุติว่าถ้าเกิดทำบ้านรีโนเวทขายหรืออย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้แล้วว่าจะต้องมีเสาไมโครไพล์หรืออะไรทำบ้านเราดูจุดแรกก่อนเป็นสิ่งสำคัญได้นะคะแล้วก็เลือกเวลาที่อำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็ เลือกตรงนี้ค่ะมันจะช่วยไม่ปะทะปะทะกับราศีใดๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้ค่ะถ้าใครอยากจะรู้ฤกษ์ปลอดภัยอะค่ะ อย่างวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบ เอ่อสิบห้าวันนี้ก็ได้ฤกษ์ปลอดภัยเหมือนกันหนึ่งฤกษ์ฤกษ์ถัดไปก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะอ่า แล้วก็ถัดไปอีกก็คือเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเป็นฤกษ์อีกทีหนึ่งของเดือนนี้นะคะกุมภา พอถัดไปฤกษ์ปลอดภัยก็ได้วันที่ยี่สิบเก้านะคะส่วนเดือนหน้าฤกษ์ปลอดภัยอะค่ะ จะถัดไปอีกทีก็คือวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใครตามฟังครูเจี๊ยบไม่ทันนะคะแล้วอยากจะรู้ว่าฤกษ์ปลอดภัยสามารถติดตามดูได้ยังไงนะคะเข้าไปดูเว็บไซต์ของเซียนแสออนไลน์ได้นะคะส่วนใหญ่ครูเจี๊ยบจะเปิด เว็บไซต์นี้ดูในเรื่องของการ หาฤกษ์ปลอดภัยคลิกเข้าไปอะค่ะเขาจะมีบอกไปเลยของอาจารย์เกรียงไกรบุญทยานนท์นะคะที่ครูเจี๊ยบไล่ตามดูตรงนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ทุบห้องน้ำก่อนจะต้องมีฤกษ์ยังไงไหมหรือฮวงจุ้ยบ้านยังไงค่ะไปติดตามดูของท่านได้ท่านนี่เขาจะบอกเลยเรื่องเรื่องฤกษ์ต่างๆไม่ว่าจะฤกษ์อ่าอย่างเช่นเซ่นไหว้บ้านนะคะขายบ้านยังไงให้ขายได้นะคะไม่ให้ติดมือนะคะ